โอ้โหพี่น้องดูฮะเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย เจ้าปลาชะโดฮะ ทั้งพ่อทั้งแม่เขาจะ หมุนรอบเป็นวงกลมฮะ มีลูกอยู่ตรงกลาง นะภาพอาจจะไกลนิดหนึ่งแต่ว่า สวยงามนะ ดูฮะโอ้โหสวยงามมากๆเลย เนี่ย เขาจะลอยขึ้นแบบ เหนือน้ำแบบนี้เลย ตัวใหญ่มากๆนะ ไซส์น่าจะ สิบโลได้แหละ นี่ เมื่อกี้ว่ายเป็นแบบ วงกลมนะ แต่นี่ก็ไปเป็นคู่นะ ให้ลูก ว่ายไปข้างหน้า นี่แหละความน่ารักธรรมชาตินะ สวยงาม ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากจริงๆ โอ้โห ภาพนี้ก็สวย ดูก็เพลินดีฮะ ดูมืดๆแต่ก็สวยงามนะ ว่ายเป็นคู่ขนานเลยมีลูกอยู่ตรงกลางนะ เป็นช่วงที่ถือว่าดุมากๆนะ ใครที่ ลงน้ำเนี่ยต้องระวังเลย มีโอกาสที่จะเจ็บตัวได้นะถ้าเกิดว่าลงในช่วงที่เขา มีลูกแล้วเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย แม้แต่ตัวเงินตัวทองที่ว่าตัวใหญ่ๆเนี่ย เขาจะไม่ยุ่งเลยนะ ในช่วงที่ ปลาชะโดมีลูกเนี่ย เขาจะว่ายผ่านไปเฉยๆนะ และห่างด้วยนะ ดู เป็นภาพที่ถือว่าสวยงามน่ารักมาก ดูกันเพลินๆไปฮะนะ ภาพอาจจะ ไม่ชัดแจ๋วนะเพราะว่ามันเช้ามืดเลย แต่ถ้าเราไม่ถ่ายตอนนี้ไม่รู้จะถ่ายตอนไหน เนี่ยสวยมาก เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นั่นโอ้โหดู โผล่หัวขึ้นมา นี่แหละนั่นเลยก็เก็บมาฝากกันนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ